สวัสดีครับตอนเย็นๆนะครับวันนี้ ตรงกับวันที่ 21 เดือนธันวาคมนะครับพ.ศ. 2563 นะครับ วันนี้ประมาณ 18 นาฬิกา 10 กว่านาทีหน่อยๆนะครับวันนี้ผมอยู่ที่บริเวณนะครับ สามแยก บ้านตาดข่านะครับ เห็นไหมครับ ตรงสามแยกนี้ก็จะสว่างไสวไปด้วย ไฟส่องสว่าง ตามถนนนะครับ ก็นานๆครั้งนะครับก็จะมีรถลาวิ่งผ่านมาสักครั้งหนึ่งนะครับ นี่ก็มารอรับลูกสาวนะครับ ที่ตรงนี้นะครับ ที่ตรงนี้ มันเป็นชุมทางเป็นสามแยกนะครับ ตรงข้างหน้านะครับ ผมยืนอยู่ที่บริเวณศาลาพัก โดยสารริมทางนะครับซึ่งค่ำมามันจะมืดมากนะครับ ท่านผู้ชมเราจะพาไปดูนะครับ ตรงนี้ เวลาผู้โดยสารที่เขาลง เพื่อที่จะ ต่อรถหรือว่ารอให้ญาติมารับไปที่ อำเภอผาขาวนะครับ ข้างหน้านะครับ เลี้ยวขวาก็ไปอำเภอผาขาวนะครับถ้าเรามุ่งหน้าไปจังหวัดเลยนะครับตรงนี้ก็จะเลี้ยวขวา ไปอำเภอผาขาวถ้าตรงไปก็ ไปสู่อำเภอหนองหินและ ตัวเมืองเลยนะครับ ตรงข้างๆนะครับ ศาลาพักผู้โดยสารริมทางก็จะมีป้อม ยามของ ตำรวจนะครับ ก็จะมีเจ้าหน้าที่เขาอยู่ประจำนะครับ ก็ไม่น่ากลัวนะครับ แต่ว่าช่วง ศาลาพัก ริมทางเนี่ยอาจจะมืดหน่อย เพราะว่าไม่มีไฟฟ้าเปิดส่องสว่างนะครับ ฝั่งด้านนี้นะครับก็จะเป็นบ้านเรือนของประชาชนนะครับ บ้านเรือนประชาชน นี่ก็เป็น ตู้ โทรศัพท์สาธารณะนะครับซึ่ง มันก็เสื่อม แล้วก็ลดความ นิยมไป ตามกาลเวลานะครับเพราะว่า สมัยนี้นะครับก็มี โทรศัพท์มือถือนะครับใช้หมดแล้วนะครับ ก็ บางครั้งก็อาจจะมีความจำเป็นบ้างนะครับอ๋อมาแล้วครับ นี่ ลูกสาวนะครับ ลูกสาววันนี้ไปซ้อมลีด มาค่ำหน่อยนะครับ ลงมากี่คนนะ ลงมาสวัสดีจ้า ลงมา3คนนะครับ นะ ค่ำตามเคยฮะ
ถ่ายอะไร
ถ่ายคลิป ถ่ายคลิปความมืด มิดของศาลาที่พักริมทางนี่ไง แต่ก็ไม่น่ากลัว
วันนั้นหนูก็ไม่
เพราะว่ามีป้อมยามตำรวจอยู่ใกล้ๆนี่เองเห็นไหม ถัดไปที่เห็นเปิดไฟอ่ะ บ้านเพื่อนหรือแถวนี้เหรอ
บ้านใคร
นั่นนะ
ใช่ เหมือนพี่เขาทำธุระต่อมั้ง
อ๋อ โอเค แล้วก็จะเดินทาง กลับ สู่ภูมิลำเนานะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ไม่มีสาระอะไรนะครับ ก็ให้ ชมบรรยากาศนะครับ นี่คือสามแยกบ้านตาดข่านะครับ ตำบล ตาดข่า อำเภอหนองหิน จังหวัดเลยครับ